สวัสดีครับวันนี้ทางบริษัทคลินตันจะมารีวิวกบไสไม้ รุ่นเฟอร์ CI 1600นะครับ ก็จะมีขนาด 3 นิ้วสำหรับงานช่างไม้นะครับไม่ควรพลาดนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องดูด้านในกันนะครับ ตัวนี้ก็กำลังไฟก็อยู่ที่ 850 วัตต์นะครับ ก็จะมีอุปกรณ์มาครบเลยครับ ก็จะมีตัวบังใบครับ ตัวรับใบนะครับแล้วก็ประแจขันตั้งใบมีดนะครับ จะมาดูวิธีการประกอบบังใบนะครับ เพื่อในการใช้งานบังคับ ตัวเครื่องนะครับให้กินหน้าได้เรียบนะครับ ถ้าประกอบบังใบเสร็จนะครับก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับเนี่ยจะบังคับชิ้นงานให้เรียบเสมอกันนะครับ ประโยชน์ของบังใบครับ ส่วนฟังก์ชันตัวนี้ครับก็เป็นตัวปรับกินลึกของไม้นะครับ ลูกค้าต้องการความลึกเท่าไหร่ก็หมุนเข้าหมุนตามเข็มนาฬิกาได้เลยนะครับนะ เดี๋ยวลองใช้งานจริงดูนะครับ ถ้าอยากปรับกินหน้าไม้ให้ลึกขึ้นเราก็ปรับหมุนเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็จะเห็นระนาบของหน้าไม้นะครับต่างกันเลยนะครับ วิธีการดูแลรักษานะครับเมื่อเราใช้งานไปแล้วใบมีดอาจจะสึกหรือไม่คมนะครับ เราก็ถอดมารับได้เลยนะครับวิธีการถอดก็มีตัวประแจนี่ให้ครับ ก็ถอดฝาประกบออกมาก่อน ก็จะเห็นใบมีดอยู่ด้านในครับนะครับ เนี่ย ก็ใบของเราก็จะเป็นสองคมนะครับเมื่อคมด้านนี้หมด เราสามารถเปลี่ยนมาใช้คมด้านนี้ได้อีก วิธีการประกอบตัวรับใบมีดนะครับเราคลายน็อตตัวนี้ให้หลวมก่อน คลายปุ๊บ แล้วก็เอาใบมีดนะครับใส่เข้าไปด้านใน เราก็ล็อกให้แน่นนะครับ ก็จะได้องศาพอดีนะครับ ล็อกให้แน่นก็ ถ้าลูกค้ามีเครื่องรับก็ใช้เครื่องรับได้เลย หรือถ้าลูกค้ามี หินรับมีดก็เอามารับได้เลยนะครับแบบนี้นะ เนี่ย รับใบมีดได้คมแล้วนะครับแล้วก็ใส่ใบมีดเข้าดามเดิมนะครับจะมีล็อกอยู่นะครับล็อกใบมีดอยู่ แล้วก็ประกอบขันน็อตให้แน่นทั้ง3ตัวนะครับ เนี่ยนะน็อต3ตัวขันให้แน่นครับ
เลือกซื้อสินค้าจากคลินตันได้เลยวันนี้บนเว็บไซต์ www.clinton.co.th หรือแอดไลน์ @clintonhardware เพื่อปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจากเราค่ะ